สวัสดีจ้า เผลอไปตักข้าว จะมากิน เผลอแป๊บเดียว แมวมันนอนที่นอนซะแล้ว มาแย่งที่นอนซะแล้ว ตัวอันนี้ตัวตัวใหญ่ <laughs> เห็นไหม โอ้ยหลับสบายเลย นอนเป็นแถวหมดเลยอ่ะ นี่อันนี้อันนี้ เจ้าหลงมานอนแทนเจ้าด้วนไปแล้ว โน่นเจ้าด้วนไปนอนนู่น อ่ามามาอีกตัวแล้วอันเนี้ย จะไปนอนไหน <laughs> รอบหมดมีแต่แมว <laughs> ก็ก็คือตอนนี้มานอนเล่นอยู่ในห้อง มันเย็นนะคะพื้นเย็นเปิดพัดลม แมวเขาก็ก็เลยเปิดให้แมวเข้ามา ได้พักผ่อนมั่ง แล้วปกติไม่ไม่ค่อยไม่ได้ให้นอนกลางคืนด้วยนะ ได้แต่ ตอนตอนกลางวันอย่างเงี้ย เรามันก็ห่วงเนาะแมวก็ร้อนอ่ะอยู่ข้างนอกอ่ะ ก็เลยเปิด ประตูให้มานอนข้างใน เดินสวนสนามกันเลยแมว <laughs> อืมเขาก็สุขสบายเราก็เออก็ดีใจเนาะ เขาก็อยากจะมาอยู่ เราอยู่ตรงไหนแมวก็จะมาป้วนเปี้ยนนอนใกล้อย่างนั้นน่ะ เนี่ยมาแล้ว ตัวเล็กมาแล้วเนี่ยนะเจ้าด้วน หายแล้วมั้งแต่ไม่เห็นกินอะไรสักทีเลย นะด้วน เล่นกับพี่เขา <laughs> บางที บางทีเอ่อเจ้าด้วนน่ะ เขาก็ ไปดูดนม เจ้าเจ้าหลงน่ะแต่เจ้าหลงเป็นตัวผู้นะ เพราะว่าไอ้เจ้าด้วนเนี่ยเขายังตอนนั้นมาใหม่ๆได้สักเดือนกว่า สงสัยก็คงอยากนมนะเนาะ ไปดูดนม <laughs> ดูดนมเจ้าเจ้า เจ้าตัวเนี้ยตัวเป็นตัวผู้นอนดูดหลับ <laughs> หลับกันเลย <laughs> ดูดิเอ้ยเหลีย เป็นห่วงเป็นใย อืม ตอนแรกก็ไม่ค่อยอยากจะมีพอเห็นแล้วก็เออเราก็ มีความสุขไปอีกแบบนึง แต่เวลา เราอยากจะเป็นส่วนตัวกันบางครั้ง <laughs> มันเกิดหงุดหงิดเหมือนกันเนาะ บางครั้งเราก็ไม่ให้เข้าเพราะเราก็อยากจะเป็นส่วนตัวเพราะเรานอนตรงไหนได้แมวมันจะมาเบียดมาแตะมา แย่งที่นอนหมดเลย อืม นี่ตัวตัวนี้ตัวตัว ตัวโตตัวพี่ใหญ่ กินจุมากเนี่ยกินเก่งตัวเนี้ย ตัวนั้นน่ะก็จะกินเก่ง แล้วมันมีแล้วมีตัวโตเมื่อกี้ไปไหนแล้วอ่ะ อันนั้นพี่ใหญ่ ดูแล้วมันก็น่ารักดี นะ ร้อนยังไงอยู่ข้างนอกกับลูก อืม อยู่ข้างนอกมันร้อนเหรอ แล้วทำไมหนูไม่นอนพื้นนะหนูมาแย่งที่นอนแม่เนี่ยนะ หนุนหมอนเลยนอนหมอนเลย อย่างว่าเราก็เข้าใจอ่ะเข้าใจแบบ เพราะเพราะเขาอายุหลายแล้วก็ มันก็เอ๊ะประมาณ สิบปีได้ยังไม่รู้เนี่ยสิบกว่าปีอะไรนี่เนี่ย นี่มันก็เหมือนคนแก่เหมือนคนแก่เนาะ มันมันนึกถึงเราเราขนาดเราหกสิบกว่านี่เราก็เริ่มกระดูกกระเดี่ยวเราก็ไปแล้วเดิน ไม่ค่อยไหวปวดหลังปวดขา นี่แมวเนี่ย เขาก็คงเป็นอย่างเราอะเขาก็เลยไม่อยากนอนกับพื้นอะอย่างน้อยก็นอนที่นอนนุ่มๆอะเขาจะไม่เจ็บกระดูก เนี่ยอย่างละอย่างเรานอนเนี่ยเนี่ยนั่งอย่างนี้เราก็ต้องใช้ผ้ามารอง ไม่งั้นเจ็บหัวเข่า <laughs> เจ็บหัวเข่าไม่ไหวกระดูกทั้งนั้นน่ะแหละที่ก้นอีก <laughs> เจ็บเจ็บ เราต้องนึกถึงอกเขาอกเราเนาะเขาก็เป็นสิ่งมีชีวิตมีชีวิตจิตใจเหมือนเหมือนกับเรานี่แหละ รู้จักรักโลภโกรธหลง บางทีก็งอนนี่นะ <laughs> บางทีน้อยใจ เขากลัวจะรักตัวนั้นมากกว่าตัวนี้มากกว่า เอ้ยอะไรก็ไม่รู้มันก็เป็นเหมือนคนเลยน่ะ แต่เขาพูดไม่ได้เท่านั้นเอง แต่การแสดงออกอ่ะเราเลี้ยงมานานแล้วเนาะเราก็ก็ดูออกอ่ะว่า ตัวไหน มันแต่แบบ มีการอิจฉากัน ไล่กัดกันบางทีให้เริ่มมาทางบนน่ะบนหลังคาน่ะ ไม่รู้ตัวไหนเป็นตัวไหนกัดกันเริ่มหมด แล้วก็ลงมาก็อ่ามีแผลอีกแล้ว แล้วก็เอาจับมาใส่ยา อืม อย่างนี้เนี่ย เนี่ยเขาก็มีจิตใจชีวิตจิตใจเหมือนเราแหละ อืมก็ไม่อยากจะไป เอ่อว่าใครนักเนาะเพราะว่า ต่างคนก็ต่างมีชีวิตจิตใจ มีรักมี มีโลภมีโกรธมีหลง ถ้าเราวางวางใจให้ให้มันว่างเปล่าได้มันก็ สบายมันก็ อยู่แบบมีความสุขอะนะ จิตใจเรามันไม่มีอะไร ปล่อยวาง อืม แน่นอนกระดิกหางด้วยนะ <laughs> อืมน้องจะมีความสุขอ่ะเป็นไงเนี่ยจะกินข้าวว่ะเนี่ยตัวเล็ก หนูไม่ยอมกินเลยอ่ะแม่ก็จะให้กินหนูก็ไม่กินนะลูกเนี่ย หืมกินหรือเปล่าเนี่ยตัวเล็ก เดี๋ยวแม่กินยานะอ่ะเดี๋ยวแม่กินยานะกินป่ะ หอมยังหืม น่ะไม่เอาอันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่ให้น้องไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยนางหลงไม่ต้องเลยไว้ให้น้อง ไม่ให้น้องกินนะไม่เอาไม่เอา ไม่ให้น้องกิน นอนนอนนอนนะไป เดี๋ยวแม่อ่าเดี๋ยวอ่าขอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ อ่าเดี๋ยวก็อ่าช่วยช่วยติดตามด้วยนะก็ อ่า อะไรนะ นานานามา <laughs> ยังจำจำคนของตัวเองไม่ได้เลย นานามาแชร์หรือว่านานามาน่ะ แล้วก็มันเปลี่ยนเรื่อยเนาะ บางทีก็เป็นยายนา <laughs> ก็ยังยังยังทำอะไรไม่ค่อยถูกอะนะ เพราะเรา เราไม่มีที่ปรึกษาก็ ตุ่มทำตามไปเรื่อย <laughs> เอาเอางั้นก็กวนแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวโอกาสหน้าค่อยคุยกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ